ก่อนนอนยี่สิบนาที วันนี้เปลี่ยนที่ ดมยาก่อนนะถ้าไม่มา น้องศักดิ์ลงเวทียังเนาะสี่ทุ่มสิบนาทีแล้ว เชฟหนุ่มยี่สิบนาทีพอนะวันนี้ จะเป็นผู้โชคดีท่านแรกเนาะ หัวทิ่มอีกหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ มาแล้วหนึ่งท่าน หืมขนาดเปิดพัดลมยังเหงื่อแตกเลย มามา เช่นเดิมโอ้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่ ใครจะมาท่านแรกเนาะวันนี้ แม่หยกฟ้าสวัสดีครับอ้าว ผู้โชคดีท่านแรกเอาไปหนึ่งเม็ดลูกอม เดี๋ยวหาลูกอมก่อน สวัสดีครับสวัสดี ฟ้าชาแนล อืม เตี้ยไปหน่อยหาที่นั่งก่อน มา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  เฮฮาก่อนนอน เชฟหนุ่มเอาที่นั่งมาก่อน อืมดีขึ้น มีที่พิงด้วย แม่หยกฟ้ากินข้าวกับอะไรครับวันนี้ อืม ทำไมร้อนจังวันนี้พัดลมสองตัวเลยนะ ร้อนอ่ะเดี๋ยวเบอร์สองเลยดีกว่า ชัดไหมชัดไหม มาแล้วมาแล้วพี่ยวนสวัสดีครับพี่ยวนหัวทิ่มไหมวันนี้ เชฟหนุ่มหัวทิ่มไหม ไม่ทิ่มหรอกมั้งวันนี้ยังได้อยู่ อาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาคุยโอเคโอเค ดมทำไมเหมือนเดิมไม่มีคำตอบ ทำไมวันนี้มันร้อนจัง สงสัยผ้าขาวม้าผืนนี้จะให้แม่หยกฟ้ามามาคนแรก ประมูลประมูลหน่อยเนี่ย ไม่ทิม <laughs> แม่ฟ้ามาม่าค่ะอ๋อครับผม มาม่าก็อร่อย กินง่ายๆสบายๆพรุ่งนี้เชฟหนุ่มว่าจะผัด ดอกสโหนน้ำพริกกะปิ น่าจะเด็ด แม่หยกฟ้าบอกคุณยวนดีค่ะพี่ยวนบอกขอบคุณค่ะอ๋อแม่หยกฟ้า ไม่ดี เออดีขึ้นเปิดพัดลมผมต้องไปเปิดประตูมั้ง วันนี้เปลี่ยนที่ใหม่มา อยู่ตรงที่นอนเลยวันนี้ มืดเหมือนเดิม เอายี่สิบนาทีนะครับวันนี้ ไม่รีบไม่รีบไปเรื่อยๆ ส่วนมากจะ ลงคลิป <laughs> ไม่จะฟ้าหัวเราะหัวเราะ มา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  มาช้าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟหนุ่มง่วง หาของเล่นก่อนมีอะไรของเล่นบ้างเนี่ย มีของเล่นปะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นไงชัดไหมครับวันนี้ เอาสักยี่สิบยี่สิบนิดๆพักผ่อนเนาะดึกเดี๋ยวดึก อ๋อแม่หยกฟ้าน่าจะส่ง สติ๊กเกอร์อะไรมาเชฟหนุ่มมองไม่เห็นนะครับแม่หยกฟ้าใกล้ยังใกล้หรือว่าถึง เชฟหนุ่มไปไปแน่ไม่ได้จำจำไม่ได้สมองไปหมดแล้ว เลิฟแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับผม แม่หยกฟ้ามี ขายยงขายยายัง ยังเลยอ๋อสู้ๆไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆเชฟหนุ่มก็ไม่รีบก็ไปเรื่อยๆเราก็ ไม่ต้องไปรีบเดี๋ยวเรามันจะเป็นกดดันเราไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบทุกคนเลย เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ได้ดั่งใจเดี๋ยวจะไปซีเรียสอีก ไปเรื่อยๆของเรา เข้าใจอยู่ว่ามันมี นู่นนี่ เพิ่งได้หกร้อยเอง <laughs> สู้ๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรายังไงเราก็ เอา เรียกว่าไงดีเอาแบบ ชีวิตในความเป็นอยู่ของเราเป็นหลักไอ้นี่คือเป็น เหมือนเป็นของเสริมมายังไงเราก็ทำกินทำอันนี้อยู่แล้ว ลูกกวนครับอ๋อครับครับครับลูกกวนก็พักผ่อนพี่ สู้ๆสู้ๆเชฟหนุ่มก็ไม่รู้นะไม่เคยเช็คสักทีเดี๋ยวไปเรื่อยๆเชฟหนุ่มก็ ถึงว่าถึงช้าหรือว่าถึงอันนี้หน่อยก็จะไปเรื่อยๆเอาถ้าถ้ามาคุยกันอย่างเงี้ยก็ขึ้นเวทีก็เอาสัก พอทักทายกันหอมปากหอมคอพอหายคิดถึงกันสัก ยี่สิบยี่สิบสามสิบนาทีพอไม่ไม่ไม่ไปฝืนเหมือนแต่ก่อนละ บางทีก็ ทำไมต้องมาฝืนด้วยวะไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของเราอะ กินอยู่ยังไงอะไรยังไงก็ไปตามธรรมชาติของเรา บางคนหน้าดำคล้ำเครียดตาแดงมาก็มีมา ก็ก็ก็เข้าใจนะแต่ว่าบางทีก็ให้กำลังใจทุกคนแหละแต่ว่า ถ้าเกิด เชฟหนุ่มคิดว่าถ้าเกิดมันปึ๊บมาอย่างที่เราหวังไว้มันไม่ได้อย่างหวังเนี่ยมันจะเสียใจไง ไปด้วยกันสู้ๆสู้ๆครับสู้ๆไปเรื่อยๆ ไปช้าๆแต่ไปแบบมั่นคงเนาะ เราก็ไม่ได้หวังอะไรเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆถามว่าหวังมันก็แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราหวังที่สุดแล้วก็ไปของเราเรื่อยๆสู้ๆไปทุกคน แต่ใครใกล้จะถึงฝั่งฝันแล้วก็รีบๆไปให้ถึงเนาะ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ สู้ไปด้วยกัน พอพอไลฟ์ทุกวันก็ สงสารลูกไม่ใช่ใช่พี่นั่นแหละประมาณนั้นแล้วพี่ต้องแบบเราต้องเอาครอบครัวเอาลูกเอาครอบครัวเราไว้ก่อนเนาะ ถึงเราไม่มีตรงนี้เราก็อยู่กับครอบครัวเราก็มีรายได้ตรงอื่นเราก็ สามารถที่เราจะอยู่กับครอบครัวได้อยู่แล้วไงอันนี้เป็นเป็นคิดเป็นงานอดิเรกได้พบปะเพื่อนได้อะไรเงี้ยพอละ เชฟหนุ่มก็ไม่ได้จะมานี่แต่ว่า ก็จะทำไปเรื่อยเพราะว่าเชฟหนุ่มก็ทำกับข้าวอยู่แล้วที่ทำนี่ก็คือแบบบางคนทำกับข้าวไม่เป็นเออลองทำตามเชฟหนุ่มดูดิเออมันเป็นยังไงลองลองลองดู แต่เชฟหนุ่มก็จะทำแบบละเอียดละเอียดแบบให้เห็นเลยว่าทำยังไงอะไรยังไง สู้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  ครอบครัวต้องมาก่อน ทุกขั้นตอนคือคุณภาพ <laughs> นี่ก็ดึกก็ได้เวลานอนกันทุกคนแล้วเนาะเชฟหนุ่มก็จะเอาแค่ยี่สิบนาทีพอละพอได้ทักทายหายคิดถึงกัน วันละนิดจิตแจ่มใส ส่วนมากเชฟหนุ่มจะไป ใช่พี่เชฟทำกับข้าวน่าทานครับผมอ๋อ พี่สาวกาฬสินธุ์ปลูกผักกินเองสวัสดีครับ แม่หยกฟ้าบอกฮ่าฮ่าสวัสดีทุกท่านด้วยจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังมาไหลมา เทมาเทมาเทมา พี่สาวกาฬสินธุ์กินข้าวยังครับ แม่หยกฟ้าบอกพี่สาวกาฬสินธุ์ดีค่ะ พี่สาวกาฬสินธุ์นี่ชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะ มามาครับนิดนึงพอให้หายคิดถึงกันพี่ยวนแม่หยกฟ้าสวัสดีค่ะพี่ยวนไปอาบน้ำอยู่ครับ เชฟหนุ่มอาบแล้วจะถอดเสื้อก็น่าเกลียดปกติเชฟหนุ่มนอนนี่เชฟหนุ่มก็จะถอดเสื้อนอน อ๋อ กำลังเข้านอนนะโอเคครับ อืมบุ๋มกำลังจะเข้านอน ครับครับครับนอนก็ฝันดีทุกคนเนาะ ฝันดี นอนนอนนอน มันเป็น เวลานอนแล้วนอนสักวันหนึ่งประมาณสัก เลยเห็นไลฟ์มาทักทายอ๋อครับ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  ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใส หาวันละนิดจิตแจ่มใสบางทีก็ คิดมุกไม่ออกตอนนี้ตื้อตื้อ โดนไป โดนน่าจะ เลี้ยงเสือไปประมาณสักสามสี่ตัว วันนี้ จะอยู่ด้วย โอเค เท่ากันเลยผมก็สักยี่สิบนาทีผมก็ ลงเวทีนอนเหมือนกัน ไม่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 อยากรบกวนใครเอาเอาแค่มาทักทายกันเฉยๆครับ ไม่ได้มามา อะไรมากมาย แต่ถ้าอยากคุยกันไปเชฟหนุ่มจะทำกับข้าวครับไปเลย เชฟหนุ่มจะตั้งใจว่าจะ ลงคลิปทุกวันทำกับข้าวเนาะ บางคนเห็นว่าไม่เคยทำทำตามสูตรเชฟหนุ่มไหมอะไรเงี้ยก็ก็ทำตามนั้นแหละ ใครชอบผงชูรสเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยใครชอบปลาร้าเยอะก็ใส่เยอะแต่เชฟหนุ่มทำแบบรสกลางๆอ่ะ อ๋อพี่ออนสวัสดีครับสะใภ้อิหร่านสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว พี่ออนกินข้าวกับอะไรเนาะวันนี้ อากาศร้อนไหมคะทางนู้น ร้อนมากเลยผมพัดลมสองตัวเลย ซ้ายตัวขวาตัว <laughs> ร้อนร้อนร้อน แต่เปิดประตูใหญ่ไว้เปิดแต่มุ้งลวดไว้ ร้อนครับร้อนร้อนมากเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกดีหน่อย พี่ออนกินข้าวยัง พี่ออนดีค่ะ แม่หยกฟ้าบอกพี่ออนดีค่ะ แอดแม่หยกฟ้าอยู่บ้านใดนอจ้า ต้มยำตรีนวันละ <laughs> ตีนนี่ เชฟหนุ่มก็ตีนสองวันติดแล้ว ขาหมูกับ ต้มยำขาหมูกับเมื่อวันนี้ก็แกงขาหมูใส่อ่า ไอ้ที่เมื่อเช้าลงเนาะแกงขาหมูใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ขาหมูใส่เห็ด อ่าพี่สาวกาฬสินธุ์บอกว่า แม่หยกฟ้าบุ๋มอยู่อำเภอเมืองจ้ายินดีที่ได้รู้จักคนบ้านเดียวกันจ้าเอ้าเชฟหนุ่มก็อยู่อำเภอเมืองไง จริงๆเชฟหนุ่มอยู่อำเภอเมือง <laughs> สะใภ้อิหร่านสวัสดีค่ะจากอ่าพี่บุ๋มของเราเนาะ อยากกินขาหมู อยากกินขาหมูไม่มีเลยกินตีนวัน <laughs> วันไปก่อน <laughs> สมมุติสมมุติเอา <laughs> ทอดครับทอด อ่า พี่ออนบอกว่าสวัสดีค่ะแม่หยกฟ้าแม่หยกฟ้าบอก กำมาละกำมาละใสจ้าพี่บุ๋ม กำมากลมหรืออ่านว่ากลมหรือกำมากำกลมมะ กลมมาละใสเนาะหรืออะไรเชฟหนุ่มก็ไม่แน่ใจ เชฟหนุ่มอยู่ไหนคะผมอยู่อำเภอเมืองครับ แต่ก่อนอยู่อำเภอเมืองเอาอำเภอเมือง <laughs> พี่ไพจิตรสวัสดีครับพี่ไพจิตรสวัสดีครับพี่ไพจิตรแสนเสน่หาสวัสดีครับ ผมอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่เพชรบุรีแล้วครับ อำเภอเมืองเหมือนกัน เคยอยู่กาฬสินธุ์สิบปีอ๋อพี่ออนบอกเคยอยู่กาฬสินธุ์อ๋ออ๋อจ้าใกล้กันอยู่เนาะ เนาะค่ะแอดแม่หยกฟ้า อ่าพี่ไพจิตรบอกสะใภ้อิหร่านดีค่ะ พี่ตีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตี ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่หยกฟ้าพี่ไพจิตรดีค่ะ แม่หยกฟ้า อ่าพี่ออนพี่สะใภ้อิหร่านบอกว่าสวัสดีค่ะคุณไพจิตร พี่ไพจิตรบอกว่าสาวกาฬสินธุ์ ดีค่ะ พี่บุ๋มบอกว่าพี่ตีสวัสดีค่ะจาก สาวกาฬสินธุ์ปลูกผักกินเองนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะสวัสดีสวัสดี ดีนะเขียนผิดถ้าเชฟหนุ่มอ่านผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ยดียังอ่านถูกใช่ไหมเนี่ย พี่บุ๋มบอกว่าพี่ไพจิตรสวัสดีค่ะน้องศักดิ์สวัสดีครับน้องศักดิ์มาแล้ว น้องรักน้องรักมาแล้วมาแล้ว พี่ไพจิตรบอกคุณตีดีค่ะแม่หยกฟ้าบอก ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ น่าจะบอก อ่า คุณออนบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ตีน้องศักดิ์แม่หยกฟ้าสวัสดีครับ อามุกอะไรตกท้ายก่อนนอนนะวันนี้ คิดก่อนแป๊บหนึ่ง พี่ออนบอกสวัสดีค่ะศักดิ์อีสาน พี่ประจิตรแม่หยกฟ้าดีค่ะแม่หยกฟ้าบอกว่าน้องพี่ศักดิ์อีสานดีค่ะ น้องศักดิ์ว่าพี่ตีสวัสดีครับ แม่หยกฟ้าหัวเราะมาฮ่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 า พี่ไพจิตรบอกว่า น้องศักดิ์ดีจ้าพี่ตีแม่หยกฟ้าดีจ้า พี่ตีบอกแม่หยกฟ้าดีครับ น้องศักดิ์บอกสะใภ้อิหร่านสวัสดีครับน้องศักดิ์ได้อะไรกินเนาะวันนี้ ใครได้อะไรกินบอกเชฟหนุ่มหน่อยจะได้พรุ่งนี้จะได้ไม่ซ้ำเมนูพรุ่งนี้เชฟหนุ่มจะว่าจะตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็ผัดดอกสโหน่ไข่เจียว น่าอร่อยน้ำพริกกะปิผัดดอกเอาอ่าดอกดอกสโหน่เนาะไปฉาบกับน้ำมันแล้วก็น้ำพริกกะปิมะเขือสดๆถั่ว แล้วก็ไข่เจียวร้อนๆอืม น้องสาวบอกสะใภ้อิหร่านสวัสดีครับ น้องสาวว่าพี่ไพจิตรสวัสดีครับพี่ตีบอกบ่าวศักดิ์ดีครับ อ่าพี่สาวกาฬสินธุ์บอกทางนี้ห้าทุ่มยี่สิบสอง ตาก็จะหลับแล้วน่าจะใกล้เคียงกัน ที่นู่นห้าทุ่มเอ้ยอะไรนะ ห้าทุ่มยี่สิบสอง ตอนนี้ที่นี่ก็คือ สามทุ่มแปดสิบห้าครับ ใกล้ๆเคียงกันละ หิวข้าวเด้บัดนี้ <laughs> เมืองไทยสามทุ่มแปดสิบห้าแล้วครับตอนนี้ พี่ตีบอกสาวกาฬสินธุ์ดีครับ อ่า น้องสาวบอกสาวกาฬสินธุ์สวัสดีครับ เมืองไทยตอนนี้ก็อยู่ตรงประมาณเนี้ยครับ สามทุ่มแปดสิบห้า มามาสักอีกสักห้านาทีหกนาทีแล้วพอได้ทักทายกัน หายคิดถึงเนาะก็พักผ่อนแยกย้ายกันไปพักผ่อน ใครจะไปต่อก็ไปต่อเนาะ เชฟหนุ่มก็มาให้หายคิดถึงหายได้ทักทายกัน มาพอได้เออ ส่งแรงใจกำลังใจให้กันเนาะ ทักทายกันนิดหน่อย ทักทายวันละนิดจิตแจ่มใสจะเปลี่ยนมุกละ มุกไม่มาเลยนะ มุกไม่มาพาเพื่อนเครียด อ่า พี่ยวนสวัสดีครับ จากน้องศักดิ์ ขอหยก ของหยกยี่สิบสองแล้วนะ เมืองไทย อ้าว ก็อยู่ที่เดียวกันของเชฟหนุ่มสามทุ่มแปดสิบห้า ต่างกันไหมเนี่ย <laughs> แม่หยกฟ้างงวะเนี่ย น้องศักดิ์แปลให้หน่อยดิ <laughs> ของเชฟหนุ่ม สามทุ่มแปดสิบห้า อ๋อ ทางไทยน่าจะสิ สิบโมงยี่สิบสี่ ใช่ครับ สี่ทุ่มยี่สิบสี่ประมาณนี้แหละ พี่เชฟอยู่ไหน <laughs> ฮ่าฮ่า อยู่เมืองไทยครับ อยู่เมืองไทย แต่หุ่นน่าจะไปทางอื่น สู้เว้ย <laughs> น้องตีดีค่ะจากพี่ยวน ทุ่มครึ่งค่ะ อิหร่านทุ่มครึ่ง พี่ยวนบอกน้องศักดิ์ดีจ้า พี่ไพจิตรบอกพี่ยวนหายเนาะ พี่ยวน น้องศักดิ์ อ่า ของผมนาฬิกาไม่ตรงครับ ของผมนาฬิกาเดินไปวงกลม ฮ่าฮ่าฮ่า เล่นมุกแล้ว <laughs> น่ะ ใครบอกนาฬิกาผมไม่ตรง นาฬิกาผมไม่ตรงครับ นาฬิกาผมเดินไปวงกลม อ่า พี่ยวนบอกสาวกาฬสินธุ์ดีจ้า พี่ยวนบอกว่าแม่หยกฟ้าดีค่ะ พี่ตีบอกว่าสะใภ้อิหร่านดีครับ ของพี่เชฟบอตรง ใช่ใช่ของผมไม่ตรงครับ นาฬิกาของผมเป็นวงกลม <laughs> แม่นพี่บุ๋ม <laughs> ของเชฟนาฬิกาไม่ตรงครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ สามทุ่มเก้าสิบแล้วเลยแป๊บนึงก็สามทุ่มเก้าสิบแล้ว พี่ตีดีค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มามา บ้าเชฟหนุ่ม <laughs> ของพี่ยวนเท่าไหร่ตอนเนี้ย ของเชฟหนุ่มตอนนี้จะสามทุ่มเก้าสิบแล้ว เรามุกหลายเนาะ สามทุ่มแปดสิบห้า เพิ่งรู้ว่ามาช้า งึดคนเด้ ฮ่าฮ่าพี่ยวนน้องสาวฮ่าฮ่าพี่ยวน สามทุ่มเก้าสิบ ใกล้แล้วเนี่ยอีกแน่พี่แป๊บหนึ่งก็สามทุ่มเก้าสิบแล้วตอนเนี้ย มามามาหาวันละนิดใครไม่ขำก็ ก็นอนหลับเหมือนเดิมแต่เชฟหนุ่มขำนิดนึงแล้วเชฟหนุ่มก็หลับอ่ะน้ำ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  กินน้ำก่อน ครับเจ็ดล้านเจ็ดล้านคนมีค่ามากครับ พี่บุ อ่าพี่ออนเจ็ดล้านคนนี่ถือว่า บ้าแล้วนาฬิกาเดินเป็นวงกลมเอ้า มันก็เดินไปวงกลมนี่ล่ะ ไม่เคยเห็นมันเดินเป็นจึกจึกจึกไม่มันมันเดินเป็นวงกลม นาฬิกาบ้านใครเนาะมุเดินสี่เหลี่ยมเนี่ย หัวเด้ออย่าว่าบอกหัว มุกมาเต็มวันนี้ไม่เต็มเท่าไหร่วันนี้ยังแป๊กอยู่ยังแป๊กอยู่ยังมีแป๊กอยู่ แล้วแล้วแต่อารมณ์มันไหนก็ มันจะมาเองอะหน้ามืดหน้ามืด หันก่อนหันก่อน เอาขึ้นหน่อยไหม มืด โอ้ยฮ่าฮ่าแม่จะฟ้าบอกโอ้ยฮ่าฮ่า ดีนะเขาไม่ห้ามดมยาดมถ้าได้ดมแล้วมันจะติด อย่างนั้นทาทาทา รักกูหลงกูรักกู แม่หยกฟ้า <laughs> มามาอยากอยากกินอะไรแปลกๆดมยาดมยาไปก่อนนะ พี่ยวนเชฟดมยาแล้ว เงี้ยวเงี้ยว ใครอยากได้เมนูอะไรแปลกๆบอกมาเลยเชฟหนุ่มจัดให้หมดเลย เหลือเยอะในสมองมีเยอะเลยสวัสดีจ้าพี่เชฟหนุ่มคนหล่ออ๋อพี่มาดามดามสวัสดีครับฝรั่งขี้นกนอนแล้วบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝรั่งขี้นกนอนหรือยังครับ ไม่เผ็ดแต่ปากแดงกันทุกคนเลยเนาะมาม่าเนาะ เจ้าของบ้านทายาดมแล้ว แม่ฟ้ารักกูรักกู รักกูรักกู เอายาหม่องทาตาไว้ จะได้ไม่ไม่ง่วงเหรอ พี่ยาบอกหน้ามืดเด้น้องศักดิ์ฝรั่งขี้นกบอกสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีฝรั่งขี้นกเป๊กเป๊ก อ่า มาดามยังจ้า พี่สาวเออสาวกาฬสินธุ์บอกว่ามาดามดำสวัสดีค่ะแม่ฟ้าบอกมาดามดำสวัสดีไอ้สวัสดีค่ะ พี่ยวนบอกว่า เล่นของอีก เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้เดี๋ยวไม่ขัง ทาตา มาดามดำสวัสดีรอบวงจ้าสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีฝรั่งขี้นกสวัสดี พี่มาดามดำสวัสดีครับจากน้องศักดิ์นะครับผม พี่ยวนขอเมนูแกงแกะ <laughs> เอา ใครใครเคยกินแกะบ้างอร่อยนะอร่อยนะเชฟหนุ่มกินแล้ว คนยังไม่มาพี่ยวนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งบอกนะเดี๋ยวเชฟหนุ่มเล่นก่อนห้ามหาก่อนนะ แบบนี้ก็ได้ตี <laughs> ได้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  สวัสดีค่ะหัวแถวยันท้ายแถวนะคะอีกรอบค่ะจากพี่สาวกาฬสินธุ์ปลูกผักกินเองเนาะ ใครกินแกะบ้างแกะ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 แกงแกะเนาะ อร่อยอร่อยอร่อยวันนี้ เออวันนี้เชฟหนุ่มเมื่อเที่ยงมื้อเที่ยงกินส้มตำแกะ งงละซี่ส้มตำแกะ กินแล้วกินแล้ววันนี้กินมาแล้วไปกินมาแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย กินกับปลา ปลาแดงแดง ส้มตำแกะ กินกินมากหลาย อ๋อ พี่ออนกินเหรอครับ วันนี้เชฟหนุ่มกินส้มตำแกะนะ เคยกินไหมพี่ออน แม่หยกฟ้าน่าจะส่งสติกเกอร์อะไรมา หาว่าไปทั่ว มีบ่แดมีบ่มีทั่วแดนส้มตำแกะพนะมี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 ครับส้มตำแกะวันนี้เชฟหนุ่มกินแล้ว มามา มากลับ ร้านไม่มีนะครับต้องซื้อมา มีมีมี ว่าไปทั่วที่ มา ส้มตำแกะ สวัสดีขอบคุณเจ็ดล้านดวง นะครับ มีทั้งแกงแกะ ก็ยังมีครับ ค่อยกิน คุยเลย <laughs> ตำ อร่อยอร่อยอร่อย วันนี้มื้อเที่ยงมันมีปลาอยู่ก็เลย คิดถึงเออส้มตำสักหน่อย ตีฮ่าฮ่าฮ่า ตัวนะ เล่นแต่ส้มตำแกะเนาะเออว่ะ ไม่กล้ากัด กำลังกายเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะไปแบบ จากตรงนี้มาก็เหลือแต่ มาลงที่ท้องหมด แต่ก่อนจะไปวิ่งทุก ผมมันไม่หมุนเนาะ หรือว่าใกล้ใกล้จะกินต้นโดดแล้วเด้อ หนูคนหนึ่งชอบกินแกะแกงหรือย่างอร่อยมากเอ้ามาดามยังงงอยู่ไหมเนี่ย เคยกินบ่อส้มตำแกะนะมาดาม สวัสดีครับเน็ตบอดีเน็ตใครเนาะของผมละมุนเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าของผมมันก็ยังปกติอยู่ เชฟค้าง ทุกคนสวัสดีขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายสู้ๆทุกคนนะครับ